สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะเราจะพาไปเก็บ Bärlauch นะคะ เราก็เอามาเฮ็ดซอสนะคะ ซึ่งซอสเราจะสามารถต่อยอดเฮ็ดเมนูต่างๆได้นะคะ Bärlauch หรือกระเทียมป่านะคะ สามารถเฮ็ดเมนูต่างๆได้มากมายเลยนะคะ ซอสที่เราจะเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ มีขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมบ่หลายอย่างนะคะ แล้วอย่างสามารถจะเก็บไว้ได้กินหลายมื้อนะคะ หรือเป็นอาทิตย์เลยนะคะสำหรับซอสที่จะพาเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวตามไปเก็บกระเทียมป่าในป่ากันค่ะ นี่ก็เป็นป่าเก่านะคะ ที่เราเคยพามาเก็บเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
Komm her.
เข้าทางนี้เข้าทางนี้ลูกมาทางนี้
Dort ist deine, schau doch nach deine.
<laughs> โอเค เข้าไปทางนี้เนี่ยเขามีทางเดินอยู่
Papa.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูกมา วันนี้หนูจะมาไหน Bärlauch วันนี้หนูจะมาเก็บ Bärlauch ครับ โอเค มื้อนี้เกิดหลายค่ะค่ะพี่น้องจ๋าบ้างนะ แดดออกอุ่นๆนะคะ มื้ออื่นนะคะค่ะว่าฝนจะตกนะคะ 90% เลยนะคะ มื้อนี้ก็เลยพากันออก มื้อนี้ก็เลยพากันออกจากบ้านนะคะ มาเก็บ Bärlauch นะคะ เพื่อมื้ออื่นบ่ได้ออกไปไสมื้ออื่นอาจจะอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ตอนนี้กำลังมีแดดอ่อนๆนะคะ แต่ว่าก็หนาวมากๆค่ะ
Komm her.
มื้อนี้นะคะเฮาก็มีมีดนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือมาพร้อมนะคะก็คิดว่าน่าจะได้หลายกว่ามื้อนั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะฟ้าวตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันใหม่นะคะ เบิ่งบ้านมิมนะคะ บ้านผึ่งอยู่นี่สี่หลังนะคะ นี่สี่หลังห้าหลังนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ พี่น้องจ๋าสีม่วงๆอยู่ในป่านะคะ Show me.
Enough for one soup and for pesto enough. Okay.
นี่นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะไปเก็บอีกเจ้าน้อยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ฮะ เห็นแต่ห้อยเข้าเจ้ามาเก็บนะคะมื้อนี้เขามาค่ำนะคะ สงสัยหมดเพิ่นมาเก็บแต่เช้าแล้วนะคะ เห็นแต่ห้อยเขามาเก็บ <laughs> หมุนป่าหมุนดงไป วู้อยู่ใต้ใบไม้จังซี่เนี่ย เขาจะแบบว่าใบใหญ่นะคะ ว้าว ไหนเอาให้คุณผู้ชมดูซิของหนูอ่ะ โอเค เอาไปใส่เป๋ากับป๊าป๊า
Das ist deine.
เอาเคลียร์เบาๆเห็นเปล่า เบิ่งเคลียร์ใบไม้ออกนะคะ
Not here.
กำลังโผล่เต็มอยู่ นี่ไง
No, not here. Not here. No.
เก็บช่วยป๊าป๊าเร็วๆ
No,
อือฮึ เออ เดี๋ยวจะเข้าไปเก็บในป่า อะไรลูก ล้ม <laughs> ลุกขึ้นมา หนูก็เดินระวังหน่อยสิลูก อือฮึ
Bigger.
อือฮึ เก็บพอแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเฮ็ดเมนูจาก Bärlauch กันค่ะ
And many big ones. Look, Billy, Baba, help Billy.
อะไรลูกฟิเล
Many Baba, help Billy, Papa.
อะไรอะไรหนูเห็นอะไรเยอะแยะ ฮะ <laughs> เพิ่นบอกว่าให้ป๊าป๊าเบิ่งดอกไม้ดอกไม้เต็มอยู่พี่น้องจ๋ามีแต่สวยๆนะคะ
Schöne Blumen, schau.
Ja.
Ja.
ว้าว ปะลงมา
Dann mal
กลับบ้านเรา
So. So.
Mama.
Moos.
เออ
Good.
<laughs> แม่จ๋าจะเอาไปปลูกกล้วยไม้มอส
Moos.
<laughs>
Yeah. Home.
หิวแห้ง ไปเก็บ Bärlauch มาหิวแห้งค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ Bärlauch ที่เขาเก็บมาได้มื้อนี้นะคะป๊าป๊าจะเฮ็ดซอสเป็นซอสที่เขาเฮ็ดจาก Bärlauch นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาษาเยอรมันให้นะคะนี่ค่ะ เป็นชื่อเมนูที่เขาจะเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ เมนูที่ป๊าป๊าจะเฮ็ดในมื้อนี้นะคะเขาสามารถดัดแปลงไปใส่นูโดลนะคะใส่สปาเกตตีหรือจะเอาไปทาหน้าขนมปังก็ได้นะคะ Bärlauch ที่เขาใส่นะคะ กระเทียมป่าที่เขาใส่นะคะ200กรัม อันนี้คือเขาล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาจะตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอามาตำนะคะ แล้วส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ อันนี้จะมีชีสนะคะ ปามิชาโน่นะคะ อันนี้แซ่บๆนะคะ ชีสตัวนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ แล้วก็มีเกลือเนาะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ พริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น
Almonds.
อันนี้จะเป็นอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์บดนะคะ ที่เขาบดมาแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีถั่วนะคะ นี่ ถั่วแบบนี้นะคะ นี่ที่เขาจะใส่นะคะ
Pines, Pinienkerne, Pines from Italy.
ป๊าป๊าบอกว่าถั่วอันนี้จากอิตาลีนะคะแซ่บๆค่ะ ถั่วอันนี้นะคะเขาจะใส่30 กรัมนะคะ นี่30 กรัมค่ะ นี่คือเขาตวงแล้วนะคะ30 กรัมนะคะเขาชั่งแล้วเนาะ
Not anything, no oil.
อ่ะฮะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเอาถั่วของเขามาคั่วนะคะ ถั่วนี่30 กรัมนะคะเขาคั่วไฟอ่อนนะคะ ให้เขาเหลืองหอมนะคะ ในระหว่างที่รอถั่วคั่วนะคะป๊าป๊าก็จะตัดBärlauch นะคะ กระเทียมป่านะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะตำนะคะ ส่วนทั้งนี้กะมามัมมามัม
Nudeln.
ทั้งนี้ก็กินเดินทางค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ พาสต้าสำเร็จรูปรสนี่แซ่บมากๆนะคะอเล็กเพิ่นมักนะคะ
Not too brown.
อ่าฮะ Ist fertig.
Mhm.
ป๊าป๊าว่าอย่าขั่วเป็นสีน้ำตาลแห้งนะคะ
Oh, Bella Soup, Papa. Bella Soup.
Bella, Pesto für Nudeln.
อันนี้พอยังป๊าป๊า
Bella Soup.
ป๊า
Huh?
เนี่ยพอยัง Fertig.
Let me see.
อันนี้เป็นเมนูของป๊า ป๊า
Yes, that's good.
เมนูของป๊าป๊าต้องให้ป๊าป๊าเป็นคนเฮ็ดพาเฮ็ดนะคะป๊าป๊าบอกว่าพอแล้วนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ
Bella Soup, Papa. So.
Parmigiano ชีสนะคะ
That's it.
70ชีส70 กรัมนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
อือหือ No help ป๊าป๊าโอเค ตังเค <laughs> คนหนึ่งขูดคนหนึ่งจับให้โอเค ว้าว
Okay.
ถั่วที่เขาคั่วแล้วนะคะเขาเอาเทลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ชีสนะคะ ที่เขาขูดไว้นะคะ ลงไปค่ะ อันนี้นะคะ เป็นอัลมอนด์บดนะคะ20 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ And now ตำตำ
Tam tam.
เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะตำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ
Fertig, Mama.
อือฮึเขาตำแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใส่เครื่องนะคะ มาบดอีกทีหนึ่งเนาะ
Nein, nein, nein.
That's
อันนี้น้ำมันที่เขาจะใส่นะคะ น้ำมัน oil เมื่อกี้แหละเขาอาจอยากใส่เป็นน้ำมันอันไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันอิหยังก็ได้แล้วแต่เนาะ125มิลลิลิตรนะคะเขาจะใส่ลงไปในนี่แต่ว่าเขาจะค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะเขาจะบ่ใส่ทีเดียวเนาะแล้วก็ค่อยๆปั่นนะคะ
Slow, not very fast.
โอเคป๊าป๊าบอกว่าต้องค่อยๆปั่นนะคะ อย่าใส่แห้งนะคะ อย่าปั่นเร็วประมาณนี้นะคะ
More oil.
More oil เติมน้ำมันไปอีกเล็กน้อย ใส่เกลือให้ป๊าป๊าตัวเล็ก โอเค
Okay.
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวเค็ม
Genug.
เกลือนิดหน่อยนะคะ
Pfeffer.
โอเค
แล้วก็
นี่ ไม่จ้ะ
<laughs> พริกไทยนะคะ อ้าว พอยังลูก
Okay.
โอเค พอแล้วสำหรับเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันนะคะ ที่เราเติมลงไปนะคะเราสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามต้องการนะคะ ปรับรสชาติให้ได้ตามที่เรามักได้เลยนะคะ ผู้ใดมักรสชาติแบบไหนก็ใส่เอาค่ะ ซอส Bärlauch หรือซอสกระเทียมป่าที่เราเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของกลิ่นของเขานะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็จะมีความมันนิดๆแล้วก็มีความเค็มตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักรสชาติแบบไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้ตามต้องการนะคะ อันนี้ของเราคือแบบว่าชิมได้รสชาติที่มักแล้วนะคะ ปั่นละเอียดได้พอแค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะซอสของเรานะคะ แต่ต่อจากนี้นะคะเราจะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่าซอสที่เราเฮ็ดในมื้อนี้นะคะ สามารถเฮ็ดหยังกินได้แน่นะคะ สามารถต่อยอดเฮ็ดอิหยังได้แน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตีนะคะเราต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ ในนี้ก็มีน้ำมันนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเนยนะคะ เสร็จแล้วก็มีกระเทียมนะคะ ผัดให้เนยละลายแล้วก็ให้ทุกอย่างมีกลิ่นหอมดี แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตีลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เติมชีสลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นปามิชาโน่นะคะ หรือผู้ใดมักชีสรสไหนกินไหนแบบไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตามมักค่ะ ปริมาณชีสที่ใส่ก็ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ
Hi.
อาหารเย็นมื้อนี้ฝีมือป๊าป๊าล้วนๆค่ะ <laughs> ฝีมือป๊าป๊าล้วนๆนะคะ อาหารเย็นวันนี้
Wow, look, I can see, Mama.
อือฮึ
Bella soup.
อ่าฮะ อันนี้เป็นซอสกระเทียมที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ
See, Papa. Wow, remember.
<laughs> กินทุกยังป๊า
Genug ready.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋าคนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ตกแต่งด้วยใบกระเทียมจักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ สปาเกตตีของเรานะคะ ที่เฮ็ดจากซอส Bärlauch ที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นอย่างที่แบบง่ายมากๆนะคะ
Try, Mama.
อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับซอสที่เราเฮ็ดแล้วเนาะว่าเราจะเฮ็ดหยังได้แน่นะคะเราสามารถกินกับขนมปังได้นะคะ เป็นขนมปังแบบไหนก็ได้เราสามารถเอามาทานะคะ แล้วก็กินได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกินเล่นนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ นี่นะคะ คนอยู่นี่เขาจะนิยมกินขนมกับซอสกับหยังแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งซอสตัวเนี้ยเขาก็จะมีหลายอย่างหลายแบบนะคะ แต่อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างให้เบิ่งในกรณีของ Bärlauch ของเฮานะคะ กระเทียมป่าที่เขาเก็บมานะคะ นี่นะคะ แซ่บมากๆค่ะพี่น้องจ๋าขอบอกเลยนะคะต้องลองนะคะเมนูนี้ห้ามพลาดนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นขนมปังกระเทียมนะคะ อันนี้ชอบกินแบบกรอบๆนะคะ ป๊าป๊า try ไหม
Good.
อันนี้เขาอบใหม่ๆร้อนๆอยู่นะคะ นี่
Garlic bread, Papa.
เขาบอกว่าแซ่บมากๆค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองกันนะคะ อ่ะป๊าป๊า
อันนี้เป็นคือคุกกี้ของกิน
อันนี้ของแม่จ๋า
อันนี้คือตัวนี้ซองดิ อันนี้คือ good.
เลิศมากๆค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ อร่อยไหมป๊า
Good. แซ่บมาก
And this
พิซซ่าอร่อย
This is it.
สำหรับตัวนี้นะคะ ในขวดนะคะที่เหลือนะคะเราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ป๊าป๊าบอกว่าได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะ พี่น้องจ๋าเป็นอย่างที่ดีงามมากๆนะคะใครบ่ทันลองก็ลองเบิ่งนะคะ แค่ซอสตัวเดียวนี่นะคะเราสามารถกินกับขนมนะคะได้นะคะแล้วก็สามารถใส่สปาเกตตีก็ได้นะคะ หรือเราจะใส่หน้าทาหน้าพิซซ่าแล้วก็เอาไปอบก็ได้คือกันนะคะ กินกับขนมปังต่างๆโน่นนี่นั่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ จะพาเฮ็ดเมนู Bärlauch ซุปนะคะ มื้อนี้ก็เอาไปเมนูหนึ่งก่อนนะคะ เมนูเดียวแต่ว่าก็สามารถเฮ็ดได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ
Då. Det var jag på för jag pappa.
ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
Foya. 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 Foya.